อ้ยลงไปอยู่ที่นี่ได้ไงเอ้า โอ้ยเกิดอะไรขึ้นโว้ดีตัวเลยวะเนี่ยเอ้าสวัสดีพวกนายข้ามีนามว่าเพชัวไงล่ะวันนี้ฉันจะมาไล่ป่าพวกแกให้หมดสิ้นเลยอะคอยดูไหนอยู่ไหนกันเหล่า survivor ทั้งหลายอะรอบนี้ทำไม survivor แต่ละคนหน้าตาไม่คุ้นกันเลยนะสวัสดีเราเป็นเด็กใหม่อะพวกนายคือใครกันอะจะไปไหนกันอะเก๊ของตีได้หน่อยซีดีไอตีไปหนึ่งทีแล้วก็ล็อกเลยแป้งแป้งแป้ง oh my god แอนิเมชันอุ้ยแอนิเมชันเฟี้ยวมาก skin ดี oh my god บอกเลยว่า killer จาก Die of Death ที่โคตรเท่เลยครับทุกคนแหมเราเคยได้เล่นตัวนี้ไปแล้วในคลิปของ Die of Death แต่ว่ามาลองเล่นกันในของ Forsaken บ้างดีกว่าที่เป็น skin ของเจสันนะครับผมเฮ้ยเขาทำเหมือนมากอะเป็นการ collab ที่เฟี้ยวฟ้าวมากแบบโคตรเท่เลยอะไหนวันดีจากเก killer มาแล้วอะไอ้ survivor พวกนี้ทำไมหน้าตาไม่คุ้นเลยปกติมันต้องเดินแบบทื่อๆกว่านี้ไม่ใช่เหรอแต่พวกนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยเรียบร้อยเก็บได้อีกหนึ่งอันแล้วนายก็ฟันอากาศใช่ไหมเพื่อน hello จะหนีไปไหนอะนี่ยายมาเล่นกับเพเชอร์หน่อยได้ไหมเพเชอร์ไม่ไหวแล้วอะคือเพเชอร์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วมี survivor คอยมากวนมีคนแอบจ้องจะเล่นเพเชอร์มาหลายวันแล้วเพราะฉะนั้นเพเชอร์ต้องจ้องจะเล่น survivor คืนอะเพราะฉะนั้นลำใส่เลยนี่ยายเล่นดีเผลอแป้งแป้งแป้งนี่ยบีบคอดียเชื่อนเลยแอะจะหนีไปไหนอะเอ้าหนีไปแล้วเหรอคิดว่าจะหนีพ้นเหรอคิดว่าจะหนีพ้นอย่างนั้นเหรอเอาไงอะบล็อกไว้เพื่อนเอาบล็อกแล้วงั้นก็โดนซะโดนตีแล้วก็ฟาดไปอีกทีนึงเรียบร้อยนอนลงไปก่อนละกันเนาะเหลือแค่3คนสุดท้ายแล้วอะ จะไปไหนอะเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ skin คุณเรียกเรามาจากเกมเดียวกันหรือเปล่าโอ้ยดู stun เฉยเลยเอ้ยกล้าดียังไงมา stun เพเชอร์เพเชอร์รู้สึกโมโหเหลือเกินเฮ้ยเกี่ยวกันเอ้ย trap นี่ไงปั่นไฟอยู่ได้ไม่ช่วยเพื่อนเหรอไม่ช่วยเพื่อนใช่ไหมเราลงที่ trap ก็ได้นี่ไงลงที่ trap รัวๆเลยอะจะหนีไปไหนอะขอไล่ตีแกหน่อยจับได้แล้วนี่ไงโยนทิ้งเลยอะโอ้โหผู้ชมตั้งแต่ผมเล่น skin เพเชอร์รู้สึกว่ามันเล่นมันขึ้นเยอะเลยอะรู้สึกเจสันมันเล่นง่ายขึ้นอะอันนี้ส่วนตัวนะไม่รู้ว่ามันง่ายขึ้นจริงหรือเปล่าอะโอ้ยผมเจอ007แล้วว่า007จะหนีไปไหนจ้าขอล่าหน่อยสิวันดีจ้าเจอตัวจริงแล้วอะเจอตัวจริงแล้วตีเลยละกันเนาะเรียบร้อยเลื่อนรถอย่างนี้แสดงว่าตัวจริงแน่นอน 300% อะจะหนีไปไหนอะเฮ้ยลามเอาซวยเขาเลี้ยวไปฝั่งนู้นเฉยเลยนายจะเลี้ยวไปฝั่งไหนอะมาได้สิขอตีสักทีหน่อยได้ไหมเอาล่างโคนเหรอยังเห็นอยู่นะยังเห็นอยู่นะโอ้ stamina เหลือน้อยแล้วเฮ้ยเปิดตาเลยเนี่ยเปิดตาโบยเฮ้ยโอ้โหถ้าเปิดตาโคตรน่ากลัวถ้าเปิดตาแบบตัวเองยืนแข็งโป๊พุ่งไปหาโอ้ my god ปกติมันต้องเป็นล่องหนนะอันนี้มันล่องหนไม่สนิทแต่ว่ามันก็เท่เหมือนกันนะเรียบร้อยจับได้แล้วอะลาก่อนแซนเหลือแค่เชเลตกี้แล้วอะเชเลตกี้แกจะดีไปไหนที่ว่าแกจะหนีพ้นยันเหรอถ้าอยากหนีพ้นแล้วก็ฉันก็จะฆ่าแกอยู่ดีอะพวกแกไม่มีวันหนีพ้นง่ายๆหรอกนะแต่ไล่ปลุกฉันให้ตื่นอยู่ได้เพราะฉะนั้นฉันจะทำให้พวกแกนั้นหลับไม่ตื่นอีกตลอดกาลอ่ะเรียบร้อยฟันไม่โดนฟันไม่โดนอย่างนี้ขออนุญาตเก็บนายเลยละกันน่าจะหนีไปไหนอะมาในซีเดินตุ๊ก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 ไล่ฆ่าตีเลยเดียตีโดนแล้วอะไอ้ขอฆ่าแกหน่อยโอ้ตีไม่โดนเอาลงบ่อเฉยเลยเราจะหนีไปไหนมานี่มาให้ฆ่าซะโดยดีเอ้ยกินไก่เหรอไม่ทันหรอกนะที่จับได้แล้วอย่างนี้ต้อง jump scare สลัดไป ลัดบักร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ 5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมาเล่น jump scare เลยอ่ะแล้วก็ท่าปิดฉากของตัวละคร Pursuer นะครับผมบอกเลยว่าเฟี้ยวมากเลยครับทุกคนโอ้โหทำเหมือน Die of Death ทุกอย่างเลยอ่ะให้ feel ความรู้สึกเหมือนเราเล่น killer ของตัว Die of Death จริงๆเลยอ่ะอันนี้เท่มาก Pursuer กลับมาอีกครั้งแล้วเชื่อทิ้งเลยเฮ้โอ้ยรอบนี้มีแค่4คนเองเหรอเนี่ย Pursuer เสียใจนะเนี่ยมีคนให้ปราบแค่นี้เองไม่เป็นไรก็ Pursuer ก็จะไล่ฆ่าทุกคนให้หมดเลยละกันนะเมื่อกี้เห็นใครแบบเอ้าสวัสดีเกสเปิดมาก็เป็นเหยื่อรายแรกของเราเลยเหรองั้นก็ขอล่าหน่อยละกันนะน่าจะไปไหนเพื่อนเอานี่ไงเอาบล็อกเรียบร้อยก็ลามเลยละกันนี่แดนี่แดบีบคอแล้วก็เชือดเลยเอ้ยเรียบร้อย70 damage ไปแล้วก็ปิวทะลุกำแพงไปเลยทีเดียวโอ้โหน่ากลัวอะไรเบอร์ดีวะเนี่ยว่าให้ฉันล่าแกซะหน่อยสิเกสรับรองไม่เจ็บแน่นอนก็แค่มดกัดนี่ไงแค่มดกัดก็แบบเนี้ยเรียบร้อยตายเหลืออีก3คนสินะ3คนเหลืออยู่ไหนนะ3คนที่เหลืออยู่ไหนกันอ่ะโอ้เจอแล้วนะบัชเช่เลสกี้ใช่หรือไม่อ่ะอย่างนี้ต้องกระโดดตีฮึดจ้าเอ๋เนี่ยตีไปหนึ่งทีแล้วเขาไม่ stun ผมสักคนด้วยงั้นผมก็ไล่ฆ่าเขาต่อตีไปหนึ่งทีเอาเพื่อนนะมันไปไม่ได้จ้าไง stun เรายังเฮ้ย stun เราสี่ไม่ stun ด้วยงั้นเราก็ยืนแข่งทื่อใส่เลยแล้วกันนะนี่ไงพุ่งไป jump scare ใส่อะเป็นการภาพลวงตาที่น่ากลัวมากเป็น skill เจสันที่น่ากลัวมากนี่แล้วผมก็ลำใส่เลยเอาลำโดนอีกคนเฉยเลยอะไรวะเนี่ยไม่ลำเพียวผิดคนไม่นะคนนั้นกินไก่แล้วผมจะไปฆ่าเขาทันไหมอ่ะไม่ทันแน่เลยอ่ะไม่ตุ๊บโอเคอย่างน้อยเขาก็ยังรีเลือดไม่เยอะขนาดนั้นอ่ะไปไหนเชเลตกี้อัศวินแห่งรัตติกาลจะหนีไปไหนอ่ะไว้ฉันไล่ฆ่าแกหน่อยซิเบื่อแล้วไล่ฆ่าคนใน Die of Death นี่ไงฆ่าคนใน Forsaken ต่อดีกว่ามันกว่าเยอะเลยเฮ้เฮ้เฮ้แล้วตรงนั้นใครอ่ะเอาสวัสดีเพื่อนนายไม่ฮิวเลือดหรอหรือว่าฮิวไปแล้วดูทรงน่าจะฮิวไปแล้วมากกว่าฮึบตีหมู่เลยแล้วก็ล็อกด้วยเอาตีไม่ได้ฮึบตีเลยแถบนายจะไม่เปลี่ยนที่จริงหรอถ้านายไม่เปลี่ยนที่นายก็โดนไล่ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจะดีไปไหนจ๊ะจับได้แล้วฟันเลยดียายเรียบร้อยเหลือแค่คนเดียวแล้วอ่ะจะหนีไปไหนเชลสกี้มาให้ฉันปราบแกหน่อยสิคนเขาจะหลับจะนอนในพวกนี้จะมากวนทำไมอ่ะเห็นจ้องจะไล่ฆ่าฉันเหลือเกินอ่ะอยากฆ่าฉันกลัวฉันขนาดนั้นเลยใช่ไหมแล้วฉันก็จะทำให้พวกแกนั้นกลัวมากกว่าเดิมแน่นอน Pursuer คนนี้ไม่ปล่อยใครให้หลุดมือง่ายๆหรอกนะนี่ไงโอ้ยโดน stun แทนอ่ะอย่าให้คำรามได้นะพวกแกจะได้ติด slow เด็ดแต่ว่านะมันอยู่ใน Die of Death นะดีอันนี้ Forsaken เราก็ต้องทำหน้าที่ของเจสันต่อไปไปไหนแล้ววะเอาเฮ้ยเขาหายอะสแกนหาแป๊บนึงอ๋ออยู่นี่นี่เองอะจะไปไหนจ๊ะฮัลโหลสวัสดีเชลกี้ฉันมาหานายแล้วนะคิดว่าจะหนีพ้นอีกไกลแค่ไหนอะตีเลยเอาตีไม่โดนงั้นก็บีเฮใส่เลยละกันเนาะมาแล้วอะขอตีแกหน่อยจับตัวได้แล้วบีบคอแล้วก็กระทืบเลย เฮ้ jump scare mode เอ๊ได้ยินฉันไหมอะหน้าตามุงมิงไหมจ๊ะมุงมิงกับผี นี่ใครเอ่ยสวัสดีจ้ากลับมาอีกแล้วโอ้ไหนดูหน่อยซิรอบนี้โอ้เป็นแบบนี้ซะด้วยไงมีใครเกิดข้างบนนี้ไหมเดินเช็คก่อนโอเคไม่มีอ่ะโอ้ยเปิดมาหูเดินหาเรื่องอย่างนี้เองเลยเหรอเพื่อนมาสี่มาได้เลยงั้นเรามาเล่นวิ่งไล่จับกันอ้าวเฮ้ยนี่ไงงั้นตีเกคนนี้แทนก็ได้โอ้โหตี slow เด็ดขั้นสุดยอดนี่ไงแล้วผมก็ตีมั่วตอนนี้ตีมั่วหมดเอาซวยแล้วเราก็ให้บล็อกเขาด้วยเอานี่ไงแล้วผมก็ลำเลยแป้ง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 นี่ไปบีบคอเลยไอ้โยนทิ้งเลยอ่ะจะไปไหนจ้าเอาปล่อยเขาไปก่อนละกันเราเมตตาเขาหน่อยอ่ะล่าคนอื่นก่อนละกันโอ้โหดูสิการให้โล่ซะด้วยแล้วโล่ก็หายไปแล้วไงอ่ะนายจะหนีไปไหนจ้าตีเลยเอาตีไม่เข้าเฉยเลยอ่ะตีไม่เข้าไม่เป็นไรงี้ไงผมตีเข้าแล้วงั้นผมตีซ้ำอีกรอบนึงอ่ะเอาไงไม่บล็อกกับเพื่อนนายไม่บล็อกจริงจังอ่ะไม่บล็อกซะด้วยงั้นได้เลยผมก็กระโดดตีเลยแล้วกันเด้อมาให้ Pursuer ไล่ฆ่าหน่อยสินี่ไงตีเลยไม่บล็อกด้วยอ่ะบล็อกได้แล้วมั้งบล็อกได้แล้วเพื่อนยังไม่บล็อกอีกโอเคงั้นเราเชื่อเลยละกันนี่ไง bye bye Pursuer ต้องการไล่ฆ่าพวกแกหมดสิ้นนะพวกแกจะไปไหนเกตอ่ะนี่ไงบล็อกเอาบล็อกผิดจังหวะเรียบร้อยโดนหลอกไปซะแล้วเราคือโนลี่ 2.0 ไงล่ะเรามาเพื่อหลอกอ่ะเอาดูเซกาไม่ปล่อยใช่ไหมแกจะไม่ปล่อยใช่ไหมไม่ปล่อยใช่ไหมก็โดนตีไปก่อนละกันนะล่าดูเซกาดีกว่าดูเซกาไปที่ไซมาเล่นวิ่งไล่จับกันดีกว่าถ้าฉันเพิ่งเอาดาบใหม่มาเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการฆ่าแกโดยเฉพาะเลยอ่ะนี่ลำเอาจับไม่โดนเฮ้ยทำไมแกเดินเร็วจังเลยนะดูเซกามาให้ฉันตามล่าแกหน่อยสิเปิดตาแล้วนี่แล้วเราก็ลอยไปหาเลยอ่ะนี่ค่อยๆเดินอ่ะเดินแบบน่ากลัวมาก Die of Death เดเลยอ่ะแล้วตอนนี้ดูเซกาจะไปไหนอ่ะนี่คิดว่าจะจูวนเราเหรอนายคิดว่านายจะจูวนเราได้อีกนานแค่ไหนอ่ะคือนี่หลอกไปเรียบร้อยโดนเราหลอกได้กินกระหายเลือดอ่ะเจอแล้วโอ้อัศวินผู้นั้นจะปกป้องเพื่อนได้ไหมนะอยากรู้จังเลยโอ้ยโดนตีเจ็บนะเนี่ยโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะเนี่ยแล้วเราก็ตีจริงไปหนึ่งทีอะไปไหนฮะเกสขอไล่นายหน่อยได้ไหมล่ะทุบตีเลยอุ้ยเขาได้บล็อกด้วยผมเปิดตาเดินไล่ก็ได้เราไม่รีบเนี่ยเราค่อยๆเดินตามอ่ะเป็น skill เดินตามที่น่ากลัวที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาเลยมันน่ากลัวมากแล้วตอนนี้เกสจะเอายังไงเขาจะต่อยสวนผมไหมนี่ไงหลบแล้วก็ล็อกเลยแป้ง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 ลาก่อนบ๊ายบายฉันรู้วิธีการเล่นของพวกแกหมดแล้วเรา survival ใน Forsaken เล่นแต่อะไรเดิมๆกันเนี่ยสู้ survival ใน Die of Death กันไม่ได้เลยแต่ละคนและสองคนสุดท้ายอยู่ไหนกันได้อยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่มีด้วยอ่ะอ้าวแล้วถ้า stamina ผมลดมันก็ต้องมีคนอยู่แถวนี้สิเอาไปไหนกันหมดไว้หาตัวไม่เจอเลยอ่ะเล่นซ่อนแอบกันหรือไงอ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ไงเราค่อยๆลอยไปหาเลยอ่ะลอยแบบน่ากลัวน่าเสียดายไม่ล่องหนด้วยอ่ะถ้าล่องหนเหมือน Die of Death นะบอกเลยว่าโคตร OP เลยครับทุกคนมันจะเป็นตัวที่โคตร OP มากอ้าวไม่ตีไม่บล็อกเหรอเพื่อนจะไปไหนจ้ามาให้ล่าหน่อยสิคือกระโดดตบเลยอ้าวกระโดดตบไม่โดนด้วยแป๊บนึงผมรี stamina ก่อนไปไหนเกตมาในสิเรามาเล่นวิ่งไล่จับกันฉันใกล้ถึงตัวนายแล้วนะนายคือคนหนีฉันเป็นผู้ล่าโอเคไหมเราดิวแล้วนะที่ยายนายใกล้ตายแล้วนะเพื่อนฮึบตีเลยเอาไม่เขาไม่บล็อกด้วยอ่ะฮึบตีเลยเรียบร้อยเขาบล็อกแล้วงั้นก็ลำเลยละกันจ้องแชงช่องแชงเรียบร้อย last man standing แล้วอ่ะ ฮ่าแกดีถ้าฆ่าแกหมดเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ฉันก็จะได้นอนอย่างเต็มอิ่มสักทีจะได้ไม่มีใครมาปลุกฉันตอนนอนแล้วอ่ะอ้าวแล้วนั่งเต้นอย่างนั้นได้นายท้าทายด้านมืดใช่ไหมเพื่อนนี่ไงลงมายังอ่ะลงมาแล้วจะเอตัวเองเจอกันแล้วนะเอาไงนายจะหนีอีกนานไหมเพื่อนนี่ไงโอ้ยโดนสตันเลยเฮ้ยแลกกันไปละกันนะแกน่ะไอ้เป็นอัศวินใช่ไหมอัศวินจะมาสู้กับวิญญาณปีศาจอย่างข้าเหรอข้านะมีดาบที่บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมากเอาอะไรเอาไม่ลงไปด้วยเอาไม่ลงไปด้วยงั้นเราตีจริงนะเพื่อนนี่ไงไม่ยอมลงใช่ไหมไม่ยอมลงใช่ไหมก็ตี combo รัวๆเลยละกันนะไปไหนจ้านี่ไงลาก่อนบ๊ายบายและแล้วฉันก็จะได้นอนอย่างมีความสุขสักทีอ่ะ <laughs>